งานเข้าแล้วครับงานเข้าร้อยสิบห้าของเราครับสวัสดีครับอยู่ผมช่องคิงดัมซิ่ง มาดูครับ โอ้ย ไปเบียดอะไรตรงนั้น ลึกด้วยนะครับนี่ ประมาณเมตรกว่าๆอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นห้วย โอ้ยเอาไงล่ะทีนี้ แดดก็จ้าด้วย ดูครับ <laughs> ไปอะไรทางโน้นลูกเพ่นี่ฝั่งนี้เยอะแยะเนี่ย <laughs> โอ้
อีกหมดเลย
คือบ่เอาคือบ่ฟังนี่ ค่าแพงเอ เนาะ
ทางมันเกิดนะ เอาอีนะ วานก็น้ำกินได้
ปานนั้นยังกล้ายกดำเสยเนาะมึงหันเนาะ บ่เปิดฟ้าขางเลย
อ๋อ
โอ้
จะกินยกกับแลนอีกอยู่แรงเรื่องเหรอ
ต้องพึ่งเจ้ารถไถแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นได้ไหม ร้อยสิบห้าของเรา
แดดต้องตาเลย ต้องเป็นเห็นพ่อรถไถ
อ๋อ
ยังล่ะ
มันต้องเปิดฝาข้างก่อนครับ โอ้เมื่อกี้ก็เทเสืออยู่ยังบ่เห็นเปิด
ยังล่ะ
เปิดฝาข้างแล้วสั่น มาดูครับ โอ้ ต้องเททิ้งอีกครับ โอ้ย ลงลง โอ้ แดดจ้าครับมองไม่เห็นทางว่างั้น โอ้ยสบาย สบาย เห็นเลย ขึ้นขึ้น ร้อย ร้อยสิบห้าก็จริงนะครับแต่ว่าเครื่องไม่ใช่ร้อยสิบห้าซะแล้ว โอ้ ดูเครื่องครับ หมกเม็ดหรือเปล่านี่ ดีนะที่ขึ้น <laughs> มอนหก BD หัวเครื่องนี่ ตัวรถ ร้อยสิบห้า นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้เป็น หก BD หนึ่ง นะครับนี่ แรงจัด เขาว่าจะไปโทษเฟืองถ่ายต้องอีก เดี๋ยวนี้จะใส่เท่าไรเฟืองถ่าย
แปดสามแปด
แปดสามแปด แปดสามแปด แปดสามแปดเนี่ยมันเป็น มันเป็น
เครื่องเรียน
เรื่องเรียนเนี่ย
เครื่องเก่า
คือบอเอาเจ็ด เจ็ดสี่หนึ่งหัน
ตัวที่หนึ่งถอดออก
นั่นแหละ คือบอใส่หัน ไปลงเฟืองท้ายเป็น แปดสามแปด รถเลยไม่แรงครับ วันนี้ก็ได้เยอะอยู่ครับ ต้นไม้นน โอ้ แดดก็จ้าจัดเนาะ ก็เป็นงานรถไถทีนี้ รถไถวันนี้เหนื่อยนะครับ เหนื่อย ดันทุกกองเลย เดี๋ยวพาไปชมทีมงานครับ ก็ต่อครับ หลังจากเอารถขึ้นเสร็จ ลุยงานต่อ ก็อยู่กับเจ้าฮิตาชิ ร้อยยี่สิบ เหมือนเดิม เสียหลองเป็นคนตัก โอ้ มาแล้ว เสียลัง นี่ก็เครื่องหกสูบนะครับ เบียร์คิฟฟี่ นี่ครับ เบรกคิฟฟี่ ชุดเบรกคิฟฟี่ อ่ะ เล่นอีก เล่นอีก <laughs> ก็วิ่งกันมานานนะครับนี่ ตัวนี้ ผมก็วิ่งด้วยมานานแล้ว เสียหลัง ก็ถอยเข้าไปแล้ว นี่ก็ตอนแรงเหมือนกันนะครับนี่ ออกมาจากอู่ อ่า อุบลเอเชีย เดี๋ยวผมต้องไปใส่ดินนะครับ ถึงคิวผมแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ